สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ จะบอกว่าเป็นอีไซทาวเวลนะแต่จริงๆไอ้ทัวร์เปิดเรียบร้อยนะป๊าป๊าอยากเที่ยวเดี๋ยววันนี้มันเป็นวันหยุดพอดีช่วงกลางวันเรายังไม่มีภาคบอลนะเดี๋ยวเราหาเวลา อะไรนะโอ้สูงๆหน่อยเมียบอกสูงๆหน่อยอาจัดไปเดี๋ยวพอดีว่ามีน้องชายนะครับที่รู้จักชื่อเฟดดี้นะอ่าถ้าใครเคยดูจะรู้แล้วครับไปไปเรื่อยไปเทื่อยนะอ่าน้องไปเปิดร้านกาแฟริมทางแต่จุดเด่นของร้านเนี่ยมันไม่ใช่ที่ตัวกาแฟนะแต่ความสำคัญเลยคือน้องบอกใช้เวลาใช้ เงินเปิดร้านแค่สี่ร้อยบาทวันนี้ก็เลยว่าจะไปอุดหนุนน้องมันหน่อยนะเดี๋ยวเราตามทางไปเลยครับไม่ไกลครับออกจากตัวสถานีรถไฟไปประมาณสักยี่สิบนาทีแค่นั้นเองมันอยู่แถวอะไรเรียกว่าอะไรนะแม่เหี่ยแม่เหี่ยเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านน้องเลยป้าย
ฝากซื้อโทคัตสึด้วย
เมียบอกฝากซื้อโทคัตสึด้วยนะอะไรคือโทคัตสึวะ <laughs> โอเคเราไปเจอกันครับ bye bye อีไซอยากเที่ยวฟู บอกอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยใช้คำว่าอะไรเดีย อยู่ตรงไหนบรรยากาศก็ดีนะเพราะว่าส่วนมากนี่จะเจอภูเขาทุกที่เลยนะครับผม แต่ตำรวจวิ่งผ่านนะ แต่นั้นแร นสวัสดีครับ
ทำไมพี่อ้นมาตอนฝนตกล่ะคะ
มาแล้ ว
ทำไมพี่อ้นมาตอนฝนตกล่ะคะเนี่ย
ใช่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ออกมาตอนนี้
ไปเอาพยาก่อนว่าหมอ
โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปหลบฝนแป๊บเดียว บอกเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวรอน้องชายผมก่อนแป๊บนึงเพราะว่าถ้าตอน ตอนมันทำเดี๋ยวชวนมันคุยเดี๋ยวมันลืมสูตรลืมสูตรลูกค้าเอาเดี๋ยวมันผสมผิดอีก นี่ครับมาสอง น่าเห็นไหมไอ้เฮียยังไม่ทันทักเลยพี่ปาย
ยังไม่ทันพักเลยก็
เอามือใหม่มือใหม่มือใหม่ไอ้เฟสที่นี่เปิดมาได้เท่าไหร่แล้ววะ
อาทิตย์ที่ห้าแล้วพี่
อาทิตย์ที่ห้าเดือนกว่าโอเค เนี่ยครับแล้วใครจะไปเชื่อครับ บอกว่าร้าน ไอ้หัวคลิปมาบอกไว้มีร้านมีเงินสี่ร้อยก็เปิดร้านกาแฟได้เนี่ยครับดูอุปกรณ์น้องชายผม
ช่วงหลังเริ่มไม่ใช่แล้วพี่
ใช่ครับ บอกได้คำเดียวตอนแรกก็สี่ร้อยตอนหลังนี่สี่พันยังไม่อยู่เลยครับ
สี่ร้อยซื้อแค่กระป๋อง
อ่าแล้วแล้ว
สี่ร้อยได้แค่แค่กระป๋องโค
ก็สี่ร้อยได้เฉพาะแค่แก๊สกระป๋องครับตอนนี้สี่พันก็ไม่อยู่อะตอนนี้บอกได้คำเดียวธรรมดาครับของพวกนี้มันลามมันลาม อันนี้อันนี้เขาเรียกเส้นอะไร
วงแหวนรอบสอง
วงแหวนรอบสองนะ สำหรับใคร เสียงรถมึงก็ดังกันเหลือเกินเนี่ย สำหรับใครที่จะมาอุดหนุนน้องชายผมนะครับน้องตั้งอยู่เขาเรียกว่าวงแหวนรอบสองนะครับถ้ามาจากสนามบินมันจะเลี้ยวซ้ายตรงบิ๊กซีแม่เหียนะส่วนถ้ามาจากเส้นซูเปอร์อย่ามาครับให้มาทางสนามบินเพราะเส้นซูเปอร์ไม่รู้จักทางเหมือนกันเนาะลองมาดูแต่ตรงนี้เป็นที่เหมือนที่จับจองเฉยๆนะมันไม่ใช่คืออันนี้เราเราไม่ได้เสียค่าเช่าใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ใช่ไหมเป็นที่จับจองจองยังไงอ่ะคือใครมาถึงก่อนได้ก่อน
ใช่มาถึงก็มาตั้งเลย
อ๋อมันเป็นเหมือนที่จะบอกว่าสาธารณะมันก็ไม่เชิงอะครับแต่มันเป็นที่จับจองคือใครมาถึงก่อนก็ได้ก่อน เดี๋ยวตอนนี้รอกาแฟก่อนคิวมันเยอะกว่าจะได้กินแต่ละแก้ว <laughs> เย็นไม่พอกาแฟนะต้องใจเย็นด้วยนะครับดูรถวิ่งไปวิ่งมาก่อน นี่ครับมีที่นั่งกิน ไอ
เจ้าเดี๋ยวเอาไปพูดให้ในในอย่างที่ใหม่ๆนะคะเจ้า
<coughs> ถึงถึงคิวพี่ยังวะเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนนี้ถึงคิวคิวแล้วรอมาครึ่งชั่วโมงที่ผายนี่เป็นไง สดสดเจเจ โคตรโบ ไอ้แล้วเฟสกาแฟนี้เอาสูตรมาจากไหน
สูตรจาก YouTube ครับพี่
โอ้จาก YouTube เป็นสาย YouTube อยู่แล้วนี่อันนี้เสื้อเขียวนี่ลูกจ้างนะครับน้องฟ้างน้องฟ้าง
ลูกจ้างค่ะ เจ้า
อือหื
<laughs> ลูกจ้าง
อ แล้วร้านเปิดวันไหนบ้างวะเนี่ย
เสาร์อาทิตย์ครับพี่
เสาร์อาทิตย์สองวันแค่นั้นเลยใช่ไหมครับโอเคแล้วจันทร์ถึงศุกร์อ่ะอยู่ตลาดนัด
สองวันแค่นั้นเลยครับ อยู่ตลาดนัดอยู่ตลาดนัดนะครับ
ตามจริงวันจันทร์คือวันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะตามจริงอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะครับก็อยู่ตลาดนัดด้วยกันนี่แหละขายตลาดนัดน้องชายผมนี่ขายไอ้ลูกชิ้นชุบแป้งทอด อ่าส่วนผมนี่ขายขนมครกส่วนเสาร์อาทิตย์น้องชายผมก็มาขายกาแฟแล้วก็ถ้าช่วงที่ไม่ได้ขายกาแฟถ้าดอยมันเปิดน้องชายเขาก็จะไป ใช้คำว่าไปเที่ยวไปเที่ยวถ้าใครอยู่ในช่อง EZ-studio จะเห็นบนหัวโลโก้อยู่ว่ามีสติกเกอร์ของไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยแหละครับ แต่มอไซค์มึงจะวิ่งดังไปไหนเนี่ยไม่เสียงกูยิ่งไม่มีอยู่ เนี่ยแหละครับเจ้าของตัวจริงครับของเพจไปเรื่อยไปเรื่อยนะถ้ายังไงลองเข้าไปกดติดตามดูได้ครับ เอาแค่คลิปสองคลิปพออย่าไปดูเยอะเดี๋ยวมันเหลิงเดี๋ยวมันเหลิง <laughs> เนี่ยมาแล้ว เนี่ยครับ เป็นไงโคตรเจ๋ง แล้วโคตรน่ารักเป็นไงเอากาแฟให้คนเสียตังค์ได้หลอดกินฟรีไม่มีหลอดครับผม
จริง
อือหือ ไอสัตว์เย็นฟัน <laughs> อร่อยอร่อยอร่อยหม้อต้มแต่กาแฟหม้อต้มนี่มันหอมเนาะมันหอมนะ โยน
มันมันเยอะนะพี่
นี่ครับอืม
เมล็ดมันอ่ะมันมันเยอะ
ใช่ใช่ คลิปเลยโอเคเลยครับไม่เสียใช้คำว่าไม่เสียแรงขี่จากบ้านพี่มากี่โลวะเนี่ย สามสิบไม่ถึงมั้ง
ประมาณสี่กว่า
สิบกว่าโลนะขี่จากสถานีรถไฟมาเนี่ยยี่สิบกว่าโล จากบ้านมาเนี่ยเจอร้านกาแฟประมาณสองร้อยร้านไม่กินนะครับมากินร้านนี้นะธรรมดาที่ไหนเออเขาจ้างมาเขาจ้างมาอย่าไปว่า
มากครับ ฝากร้านกาแฟริมเวนะครับกาแฟหม้อต้มนะครับ รสชาติจะไม่เท่าไหร่แต่กลิ่นหอมแน่นอนครับ
<laughs>
ผ่านวงแหวนรอบสองนะครับหลังบิ๊กซีไม่เหี่ยแวะได้นะครับผม
เนี่ยครับเชื่อไหมว่าอ่าไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะเก่งเพจเก่งถ่ายคนอื่นครับเวลาถ่ายตัวเองเนี่ยยังเขินนะบอก
ได้
<laughs> เอาบอกถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าของเฟซนี่ปิดกี่โมงสามโมงอ่ะประมาณสามโมงนะครับถ้าใครสนใจ
หมดไปเรื่องต้องนอนขี้ก่อน สามโมงบ่ายสาม
อยากมาชิมกาแฟจะบอกว่าเป็นกาแฟ handmade ก็ประมาณนั้นครับเพราะว่าน้องชายผมนี่ลองผิดลองถูกขึ้นมาเองแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาลองเองแล้วสูตรก็เป็นสูตรที่เขาคิดขึ้นมาเองนั่นแหละเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับอยู่แถวแถวเส้นวงแหวนรอบสองนะเพื่อนๆที่เชียงใหม่ก็สามารถแวะมาได้นะครับสำหรับใครที่มาจากต่างจังหวัดถ้าหากาแฟ ไม่แพงแต่รสชาติบรรยากาศใช้ได้อย่างนี้สามารถมาได้นะครับกับกาแฟริมเวแล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามเพจน้องชายผมด้วยไปเรื่อยไปเรื่อยเป็นเพจท่องเที่ยวสไตล์ adventure ในเชียงใหม่นะถ้ายังไงวันนี้ไม่น่าจะมีอะไรกันละเดี๋ยวกลับบ้านไปเตรียมตัวพากย์บอลต่อไปแล้วนะสูบ๊ายบายตาดา ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับถ้ายังไงอาจจะต้องรอสักพักเพราะว่าจังหวะพายุเข้ามาพอดีนะ ยังกลับบ้านไม่ได้
อายุอะไรนะอะไรนะเจียวเจียวหมู
เตียวหมู่เที่ยวหมู่เตียวหมู่ ถือว่าหนักเหมือนกันนะเห็นในข่าวหลายๆช่องเขาโดนถ้ายังไงตัวช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองนะครับเพราะว่า น่าจะใช่จัดไปจัดอันนี้ยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายยังไม่จ่ายใช่ โอเควันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกับ EZ-studio ในช่วงคุณพ่ออยากเที่ยวไอ้ทัวร์มันบอกไว้เนาะสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้เดี๋ยวรอฝนหยุดแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่าไปแล้ว